สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กับช่อง Suntherland กันเนาะวันนี้เราจะมาเล่นเกมผีสไลเดอร์กันนะครับทุกคน เป็นสไลเดอร์แบบสีแดงๆข้างหลังนะทุกคน ไม่รู้ใครมาเอามาตั้งบนป่านะเหี้ย มาตั้งให้เด็กเล่นบนป่าในป่า เป็นเกม horror นะ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันเลยนะทุกคน มาครับ นี่ครับ โอ้กดเยอะอะไรไม่รู้ อ๋อเป็นในป่านะทุกคนเป็นป่าเลย ต้องมีสไลเดอร์อันหนึ่ง เป็นคลิปแรกของผมนะเป็นคลิปเล่นเกมผีนะทุกคน เป็นสไลเดอร์เลยลองเข้าไปสิผมก้มเลย ก้มยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปเล่นสไลเดอร์กันต่อขึ้นกันบนนะ บนบันไดนี่เลย จะขึ้นเร็วไหมวะ ไปเราขึ้นไป อ๋อเราต้องสไลเดอร์ลงไปเหรอ คน อ๋อมันก็มาเองทุกคนเราไม่ต้องกดก้มอะไรเลยมันก็มาเองแล้วพอมาไม่มีอะไร เข้าไปต่อไม่ได้ไหลมา อ๋อต้องขึ้นไปเรื่อยๆเหรอ รอบที่สองแล้วทุกคนสไลเดอร์ลงไป โอ้มืดเริ่มมืดเริ่มมืด ออกมา โอ้ ฟ้าเป็นหมอกเลยทุกคนจากตอนนั้นฟ้าเป็นหมอกเลยตอนนี้ จากตอนเช้าๆฟ้าเป็นหมอก นี่ก็รอบที่สามนะ ฟ้าเป็นหมอกเลย ก็ไม่ค่อยมีไม่มีอะไรนะทุกคน ลงกันต่อ โอ้เริ่มมืดเริ่มมืดเริ่มเอ้ยสไลเดอร์เริ่มทอดยาวขึ้นเอามืดแล้วเรียบร้อยแล้วทุกคน อะไรนะ เป็นไรนะ อ๋อไฟฉาย ไฟฉายครับ เขียนว่าอะไรเนี่ยเราต้องการใช้ไฟฉายเพื่อส่อง มันมืดเกิน อ๋อ มันมืดเราต้องใช้ไฟฉายนะ เกมผีบ้ายังไม่ใช้ไฟฉายวะเกมอื่นใช้ไฟฉายหมด ผมนี่ ขึ้นไปรอบที่เท่าไหร่ไม่รู้ ก็ไม่มีอะไรเหมือนเดิมสไลเดอร์ตามปกติ ไป แต่สไลเดอร์มันเริ่มยาวๆขึ้นนะทุกคน ออกมาเขาไม่มีอะไรอีก อะไรนะ บนนั้นคืออะไร เดี๋ยวเราต้องไปนะทุกคน ไปดูก่อนมันคือใบเอกสารอะไรไม่รู้ เอามาอ่านสิ อะไรเนี่ย ข้อความนี้ก็ได้อ่านว่าโศกนาฏกรรมเมืองเล็กๆเมืองเล็กไว้ ทุก กรณีผู้สูญหายจำนวนมากในสวนสาธารณะในท้องถิ่นยังคงไม่คลี่คลาย รายงานระบุว่าทั้งเด็กและผู้ใหญ่หายตัวไป นักสืบที่ทำงานในคดีนี้ให้ความกระจ่างถึงสายอะไรวะอ่านไม่ออกข้ามไปแล้วกันสายคณะเฉพาะของคดีนี้โดยระบุว่า ราวกับว่าพวกมันหายไปในอากาศโดยข้อสอบถามว่าหากใครที่ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับคดีหรือพอเห็นผู้เสียหายรายใดรายหนึ่งให้ติดต่อเจ้าหน้าที่บังคับใช้ถูกกฎหมายอะไรวะทันทีไอ้ข้างๆก็อ่านว่าหนังสือพิมพ์เก่านะทุกคน เป็นเมืองเล็กๆ เกิดโศกนาฏกรรมเป็นคนผู้ใหญ่เด็กหายตัวไปนะทุกคน เขาหายไปได้ไงเนี่ยเพราะสไลเดอร์นี่หรือเปล่า ก็อาจจะใช่เหมือนกัน ก็มันเริ่มมีเสียงแปลกๆนะผมตอนนั้นอะผมได้ยิน โอ้ยได้ยินตอนนั้นได้ยินเสียง มีคนแบบกรี๊ดหัวเราะเลยอะเดี๋ยวเราขึ้นไปกันต่อนะ ก็ไม่มีอะไรอีกนะครับใช่เฮ้ยเริ่มยาวเริ่มยาว ออกมา โอ้ก็ไม่รอบที่เท่าไหร่ไม่รู้นะ ขึ้นไปต่อ ก็ยังไม่มีอะไรทุกคนลงไปกันต่อนะ เฮ้ย เสียงอะไรอะทุกคนได้ยินเสียงตุงตุงตุงขอใครอยู่ท้องข้างบนเนี่ยเราขอไปดูก่อนนะอาจผมว่าผีเนี่ยโอ้โหเป็นเลือดเลย ฮะ เอาศพเอาเขาโดน เอ้ย มือมาจากไหนน่ะฮะเฮ้ย ไปแล้ว โอ้ยไปแล้วทุกคน เอาเขามาจากไหนเนี่ย เราต้องตามไปช่วยเขานะ ตามไปช่วย แต่ตอนนี้สไลเดอร์เริ่มยาวแล้ว ยาวกว่าผิดปกตินะทุกคนเราไปไหนเนี่ยคุณกำลังไปที่ไหนไปโลกอื่นเหรอเฮ้ยไฟเริ่มดับ เริ่มดับก็ โอ้ยก็ยาวเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยอะไรข้างหน้า อะไรเนี่ย อ๋อ เป็นปูนนะ เป็นเราลงไปใต้ดินเหรอเนี่ย อะไรกด อ๋อสกด spacebar เป็นการแบบพุ่งไปข้างหน้านะทุกคนกระดึบกระดึบไปข้างหน้า อ๋อ ตอนนี้เราก้มอยู่ กระดึบไป กระดึบไป กระดึบ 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 กระดึบเมื่อไหร่จะถึงเนี่ย ขึ้นไปต่อ ตอนนี้ครับ ตอนนี้ครับเรียบร้อยครับลงไปอ่ะ เราอาจจะไปทะลุมิติอื่นหรือเปล่า หรือว่าเอากลับที่เดิมเหรอ เอาที่ไหนเนี่ยทุกคนเราออกมาจากที่ไหนเราอยู่ที่ไหนเนี่ย เป็นบันไดด้วย อาจจะให้เราขึ้นไปก็ได้ขึ้นบันไดไปเรื่อยๆนะอาจ เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรเนี่ยตกใจหมดเลย โอ้โหผมเกลียดจังเนี่ยทุกคนเล่นเกมผีทีไรเกลียด jump scare ทุกครั้ง เกมผีเนี่ยมีแต่ jump scare โคตรเกลียด jump scare เลย อ๋อเขาอ๋อไอคนนั้นมันตั้งศพตรงนี้เหรอแล้วศพมันไหลไป ข้างล่างอะ ตัวเปิดครับ ข้างในมีอะไร เหมือนจะเป็นหัวใจนะทุกคน เราต้องทำอะไรแน่ๆเลยครับ กด E เพื่อปล่อย อ๋อเราต้องปล่อยหัวใจลงไปเหรอกด ไปฝั่งนู้นต่อ รีบๆครับรีบๆเรารีบกดอีกไม่ต้องอ่าน อังกฤษก็ไม่ต้องอ่าน อ๋อนี่เป็นกดอีก กดไม่โดน กดละ มีอีกเหรอ กดอีก หัวใจก็เริ่มลงไปนะทุกคนเป็นเอ้ยนี่ก็เป็นประตูเนาะ อะไรน่ะ เราต้องหมุนเหรอ กดหมุนละ อ๋อหัวใจจะเลื่อนลงนะทุกคน ประตูก็ที่ทำไมประตูมัน ขยับไปมาทุกคน หัวใจลงไปละ แล้วก็รอไปนะ หัวอะไรเนี่ย เฮ้ยเสียงอะไร ทุกคนเสียงคนกรี๊ดนะทุกคน เฮ้ย ใครมันกรี๊ดวะ ผมกลัวแล้วนะกลัว jump scare สุดๆละ ไปดูที่ประตูก่อน มีอะไรบ้าง ก็ประตูไม่เปิดนี่หว่าเอ้ยเปิดละ อันนี้เปิดเราก็เข้าไปอะ เฮ้ยเสียงตามหลังมาเลยเสียงอะไรตามหลังมาไม่รู้ทุกคน มีคนตามหลังเรามากรี๊ดลั่นๆเลยทุกคน พุ่งไปแล้วต้องพุ่งไปอีกนะ เหมือนตอนนั้นเลย ตรงนี้ ทางน่าจะยาวนะวิ่งหนี ลงไปต่อ โอ้โหเสียงกรี๊ดก็ตามหลังมาเลย เร็วๆผมกลัวสุดแล้วตอนนี้ผมแบบตั้งใจกดมากทุกคน ตั้งใจกด เสียง ลงไปต่อกรี๊ดอีกละ เป็นตัวอะไรมันเป็นผีเหรอ ผีตัวที่มันจับศพมันเหรอทุกคน ที่ผมเห็นตอนไซเดอร์ ลงเราก็ดูกันยาวๆนะตอนนี้ เกมนี้ก็ ผมให้ เท่าไหร่ค่อยให้ตอนหลังๆตอนที่จบแล้วนะทุกคน ตอนนี้เราก็หนีไปก่อนหนีผีไปก่อน อืด โอ้ย เมื่อไหร่จะหมดเนี่ย กดหลายรอบไปเนี่ยทุกคน เมื่อไหร่จะหมด ลงไปอีก มันก็ยังตามหลังมาอีกเลย เออหรือว่ามันไม่ตามหลังมาแล้ว เฮ้ย ทางมันยาวขึ้นทุกคนอาจจะ ไฟกระพริบด้วย ไฟฉายเป็นอะไรจะหมดเป็นหมดแล้วเหรอเนี่ย ลงไปลงไป ฮะ ตามมาไหมวะโอ้ไอ้นี่ทางไซเดอร์นี่วะ ฮะ ทุกคนหันหลังไปหายเลย ไซเดอร์หายไปแล้ว หายไปได้ไงเนี่ย เอ้า แล้วเรา เอา ดำ เอาจบแล้วทุกคน ผีไซเดอร์นะ จบเป็นที่เรียบร้อย ก็ผมว่าน่าจะที่ผีมันกรี๊ดเนี่ยเพราะเราปล่อยหัวใจลงไปเหรอ นั่นคือหัวใจของมันเหรอ หัวใจของผีเหรอทุกคน ก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ เกมเนี่ยผมให้ประมาณ 7เต็ม เอ้ยไม่ใช่7เอ้ย5เต็ม เอ้ย4เต็ม10พอ นั่นแหละทุกคน แค่นั้นแหละ บอกเลยว่า jump scare ครั้งเดียว ไม่มีไอ้หรือไม่มี ไป เดี๋ยวเรา ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยครับ บ๊ายบายครับคลิปหน้าอาจจะเล่นเกม horror อีกนะทุกคน ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อาจจะเล่นได้ครับ บ๊ายบายครับ